ทึกสถิติโลกคลื่นมนุษย์บนถนนข้าวเหนียว ที่ใช้จำนวนคนเยอะที่สุดในโลก และมันก็ได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีด้วยครับ และก็ได้รับการบันทึกสถิติโลกในกินเนสบุ๊กด้วยครับ
นี่คือจำนวนสถิติที่มีการคำนวณแล้วนะครับ ลำดับต่อไปขอกราบเรียนเชิญ
เดี๋ยวขออนุญาตประกาศตัวเลขคืนวันนี้ครับ 50,208 คน 50,208 คนเฉลี่ย ตารางเมตรละ 5.23 คน ดังนั้นจึงมีตัวเลขคืนวันนี้ครับอีกครั้งหนึ่ง 50,208 คนครับ ทำลายสถิตินะครับ ปีที่แล้วสถิติ 42,652 คน ปีที่แล้ว 42,000 ปีนี้ 50,208 คนครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยอ้าว ปรบมือให้ตัวเองครับ
ขอเรียนเชิญทุกท่านถ่ายรูปเป็นสักขีพยานด้วยนะครับในวันนี้ครับขอเชิญครับทุกท่านครับ
พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ ขอความกรุณา อย่าลืมเมื่อกระโดดอย่าโยนแป้ง แล้วไฟทุกเวทีตอนนี้หันออกมาที่ถนนแล้วทีวีทุกช่องพร้อมแล้วครับภาพนี้จะปรากฏไปทั่วโลกด้วยคนไทยทั้งประเทศพี่น้องชาวอีสานพี่น้องชาวขอนแก่นมาร่วมมือร่วมใจแสดงพลังสามัคคีที่ยิ่งใหญ่พร้อมหรือยังครับ3 รอบเริ่มจากหัวถนนกลับมาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วกลับไปนับหนึ่งกลับมาแล้วกลับไปนับสองแล้วก็นับสามหลังจากนับสามทุกคนบนถนนข้าวเหนียว 7 6 5 4 3 2 1หัวถน หัวถนนมาแล้ว หัวถนนมาแล้ว อย่าเล่นแป้งนะครับภาพที่สวยงามมากเลยหัวถนนมาแล้วครับ หัวถนนมายัง หัวถนนมาหรือยังมาได้เลย มาแล้วครับมาแล้ว หัวถนนมาแล้ว
มาแล้วกำลังไล่มาแล้วครับกำลังไล่มาแล้วครับ
มาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วครับอย่าเล่นแป้ง
ช่วย เป็นกำลังใจทุกคนด้วยครับ
อย่าเล่นแป้งครับอย่าเล่นแป้ง
ขึ้นมาแล้วครับ
เฮ
ขึ้นมาแล้ว
ดั ง
เฮ้
เฮ เฮดัง
เล่นไปไล่ไปครับ
ไปแล้วครับไปตอนท้ายแล้วนั่งลงต่อเลยครับเพียง3รอบเท่านั้นครับไปถึงตอนท้ายแล้วครับเดี๋ยวขึ้นตอนท้ายกำลังจะกลับมาคืนวันนี้ยาวไปถึงเจ้าพ่อหลักเมืองครับคืนวันนี้ยาวไปถึงเจ้าพ่อหลักเมืองยาวมากนะครับ
ไปครับ
เดี๋ยวรอขึ้นโอ้โหยาวมากเลยครับ
100 เมตร800 เมตร
เอาละครับกำลังกลับมาแล้วครับจากท้ายถนนเวทีรำวงย้อนยุคก็ขอรำก็ขอเล่นด้วยนะครับกำลังกลับมาแล้วครับกำลังกลับมาแล้วครับ โอ้ยจะไปถึงไหนนั่นน่ะ สงสัยไปถึงประตูเมือง
เลยไป
มาแล้ว มาแล้ว
เอากำลังไล่มาแล้วครับกำลังไล่มาแล้วครับ
มาแล้ว
ช่วยบันทึกสถิติหน่อยครับ
เฮดั
ช่วยบันทึกสถิติทุกคนเป็นกินเนสบุ๊กหน่อยครับช่วยบันทึกหน่อยครับ
ง เฮ อย่าเล่นแป้งอย่าเล่นแป้งอย่าเล่นแป้งเพราะภาพนี้จะเผยแพร่ไปทั่วโลก
ช่วยบันทึกหน่อย
สุดยอดสุดยอดมาเฮดัง
กำลัง ไล่มาแล้วครับ เพื่อนกำลังไล่มาแล้วครับโอ้โหก่อนเลย
เฮดัง ยอดเยี่ยม สุดยอดสุดยอด พ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักครับ ขอความกรุณาจะได้ดูทุกช่องพรุ่งนี้เช้ารอดูออกทุกช่องเลยครับมาแล้วครับ
เอาให้สวยเต็มที่
มาแล้วครับมาแล้ว
เดี๋ยวโดดเต็มที่เลยนะครับ
มาแล้วครับ
กำลังไล่มาแล้วครับ
มาแล้ว
โดดให้เต็มที่นะ
เฮ้ เฮ้
สวยมากครับสวยมากครับ
เอาปรบมือ
ประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ หัวใจ จุดรบโพลงใส่ของปวงประชา
ใช่ ใช่ ใช่
It's easy. Life within it all, it's all alone. Folded, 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 folded. Folded, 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 folded.
มันคอยเผาผ่านร่างกายแต่เลยก็แสนง่ายได้ ขอเพียงใจเข้มแข็งกระดูกที่มันเตตาย
ร่างกายที่แสนทรุดโทรมหากคุณคิดว่าไม่สำคัญไปงั้นไม่งั้นต้องตายแน่นอน แอลกอฮอล์แอลกอฮอล์มัน
ล้นล้นทุกคืนไป น้องเอ๋ยอย่าเพิ่งผ่า น้องเอ๋ยอย่าเพิ่งผ่า ลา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 
เอาไป ที่เธอคงเข้ามาทักเพราะฉันน่ารักชิมิชิมิและที่เข้ามาใกล้ๆเธอคิดอะไรชิมิชิมิมานั่งหล่อๆในใจกันเธอจะได้กันยังไง
Ma posso rispettare, credo che il rispettare.